สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจิตตั้งมั่นนะคะ จิตตั้งมั่นนี้เป็นอย่างไรนะคะ จิตตั้งมั่นก็คือจิตที่ตั้งอยู่ในความว่างนะคะ ว่างจากความพอใจ ว่างจากความไม่พอใจนะคะ ตั้งอยู่บนอุเบกขาเวทนา คือปราศจากความรู้สึกต่างๆนะคะ อันนี้คือจิตตั้งมั่นนะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาฝึกให้ตัวเองเนี่ยมีจิตตั้งมั่นกันได้อย่างไร ก็คือการวิธีการฝึกก็มีหลากหลายมีมากมายนะคะ ทั้งการลืมตาทำสมาธิ แล้วก็การนั่งหลับตาทำสมาธิ หรือแม้กระทั่งการสวดมนต์นะคะ น้อยทำทุกอย่างเลยนะคะ ในช่วงแรกที่น้อยฝึกตนเองนะคะ ให้มีจิตตั้งมั่นเนี่ยนะคะ น้อยก็ใช้วิธีการสวดมนต์นะคะ ใช้วิธีการสวดมนต์ หลังจากนั้นก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินะคะ พอนั่งสมาธิแล้วเนี่ย อันนี้เล่าย่อๆเนาะ พอนั่งสมาธิแล้วเนี่ยมันก็มีนิมิตมีเห็นโน่นนี่นั่นนะคะ เราก็ฝึกพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามหาครูบาอาจารย์เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำคำชี้แนะในการปฏิบัติอย่างถูกต้องนะคะ ก็มาได้พบกับวิธีการฝึกปฏิบัติกับฝึกจิตตั้งมั่นด้วยการทำสมาธิแบบลืมตานะคะ ณ ตอนนี้ก็ทำทั้งสามอย่างเลยนะ ทั้งลืมตาหลับตาแล้วก็สวดมนต์นะคะ ก็ทำให้จิตตั้งมั่นมากขึ้น ทีนี้นะคะ ทำอย่างไรจิตจะตั้งมั่นนะคะ จากเท่าที่น้อยได้ได้ฝึกตัวเองนะ จากการที่เราได้ปฏิบัติตนเองอยู่ที่บ้านนะคะ น้อยไม่ได้ไปวัดนะคะ น้อยปฏิบัติตนเองที่บ้านก็คือเมื่อเราสวดมนต์นะ สวดมนต์ตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ บางวันก็ทั้งเช้าทั้งเย็น บางวันก็สวดเฉพาะตอนเช้า บางวันก็ไม่ได้สวดนะคะ แต่ก็สวดวันพระนะคะ วันพระนี่ก็จะไม่ให้ขาดนะคะ วันวันโกนวันพระนี่ก็จะพยายามไม่ให้ขาดนะคะ แต่ที่ทำอยู่สม่ำเสมอนี่ก็คือการลืมตาทำสมาธิด้วยการที่ ดูลมหายใจนะคะ ดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก ในช่วงแรกๆเนี่ย เราจะอยู่กับลมไม่ค่อยได้นะคะ น้อยก็ใช้วิธีการบริกรรมพุทโธ โดยการเอาคำพูด เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ โดยการเอาคำคิดนะคะ คำคิดคือคำพุทกับโธเนี่ยนะคะ บริกรรมในระหว่างวันนะ หายใจเข้าน้อยก็คิดพุท หายใจออกก็ก็คิดโธนะ พุทโธ เพื่อกำกับความคิดของเราไม่ให้ฟุ้งซ่านนะ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้นะ ดึงเอาสติมาอยู่ในกายนะ มาอยู่กับลมหายใจ พอเรา กำกับความคิดด้วยการบริกรรมพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ คำบริกรรมก็จะหายไปนะคำบริกรรมก็จะหายไปอันนี้เป็นทั้งตอนลืมตาแล้วก็หลับตา นะพอคำบริกรรมหายไปเราก็จะอยู่กับลมหายใจได้นะเราก็จะอยู่กับลมหายใจได้เราจะเห็นลมหายใจเข้า เราก็จะเห็นลมหายใจออกนะคะเราดูแค่ลมผ่านจมูกนะคะลมผ่านจมูกเข้าลมผ่านจมูกออกเรากำหนดสติอยู่แค่นี้ นะคะไม่ต้องตามลมเข้าไปจนถึงท้องแล้วก็ค่อยตามออกมาไม่ต้องนะคะกำกำกับ สติรู้ตอนที่ลมผ่านจมูกเข้า ลมผ่านจมูกออกแค่นั้นแค่นั้นนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยน้อยทำทุกวันนะคะทำทุกวันแล้วก็เป็นส่วนมากไม่ได้บอกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้ขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็พูดตามตรงนะคะแต่อยู่เรื่อยๆอยู่สม่ำเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นความคิดของเรากำลังฟุ้งเราก็กลับมาอยู่กับลมหายใจเมื่อไหร่ก็ตามมีการกระทบ นะมีการกระทบทางรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะน้อยก็จะดึงสติกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเพื่อให้ เขาเรียกว่าให้เคยชินนะให้ให้จิตเนี่ยเคยชินกลับมาอยู่ที่ วิหารธรรมมีที่ตั้งของจิตนะกลับเหมือนกลับเข้าบ้านอ่ะอย่างที่น้อยเคยพูดหลายๆหลายๆคลิปที่ผ่านมาเหมือนจิตกลับเข้าบ้านมีอะไรมากระทบปุ๊บก็กลับมาอยู่ในในที่ตั้งนะคะ พอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะพอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆกำลังสติก็จะเข้มแข็งขึ้นนะจิตตั้งมั่นมากขึ้นนะเวลาที่เรานั่งสมาธิแบบหลับตานะเวลาที่เรานั่งสมาธิแบบหลับตาเนี่ย พอหลับตาปุ๊บเนี่ยมันเข้าฌานเลยนะมันเข้าฌานเลยไม่ไม่ต้องมาบริกรรมพุทโธไม่ต้องดูดูลมเข้าพุทดูลมออกโธไม่ได้บริกรรมเลยเพราะเพราะว่าสตินี่ถูกกำกับด้วยลมหายใจนะสติกับลมเนี่ย เหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวนะเหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวเลยเมื่อเวลาที่เรานั่งสมาธิแบบหลับตาเนี่ย มันก็จะเข้าเลยนะคะอย่างอย่างน้อยเนี่ยพอนั่งหลับตาปุ๊บเนี่ยมันเข้าฌานเลยนะมันก็เป็นฌานมันไม่ต้องมี คำบริกรรมพุทโธไม่ต้องมีวิตกวิจารแล้วค่อยให้คำบริกรรมหายไปมันมันเข้ามาเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะ นิ่งนะพอเราเข้าฌานได้เนี่ยกำลังฌานมากขึ้นเนี่ยกำลังสติมากขึ้นก็จะกลายเป็นสมาธิพอเรามีกำลังสมาธิมากขึ้นนะคะ จิตก็จะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อมันมันเคลื่อนขึ้นมาเป็นอุปจารสมาธินะคะ มันก็จะเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้น เราก็จะ เราจะเห็นความเกิดความดับของสัญญานะเราจะเห็นความเกิดความดับของสัญญาพอลึกลงไปอีกนะเราก็จะเห็นความยึดมั่นถือมั่นที่อยู่ในสัญญา นะ ที่อยู่ในสัญญาที่อยู่ใน สังขารนะคะแล้วเราเราก็จะเห็น ผู้รู้นะคะว่า ผู้รู้นี่อยู่ในกายนะมันก็ไม่เกิดอารมณ์พอเราเห็นปุ๊บพอเราเห็น สักพักหนึ่งมันก็ดับดังนั้นเราก็จะเห็นความเกิดความดับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าจิตตั้งมั่นเนี่ยนะคะอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาเนี่ยเราจะเห็นความจริง ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นความจริงของธรรมชาติเราจะเห็นธรรมชาติของจิตสิ่งที่เราเห็นมันคืออาการของจิตเราจะเห็นมันเกิดมันดับนะคะแล้วเราก็จะเห็นความยึดมั่นถือมั่น ที่มันเขาเรียกว่าพอเราเห็นมันปุ๊บมันดับเลยคือมันกำลังจะเกิดเนี่ยมันไม่เกิดละเพราะเราเห็นมันแล้ว อันนี้มันมันก็จะลึกไปอีกแต่ว่าคนที่จะเห็นตรงนี้ได้กำลังจิตจะต้องตั้งมั่นนะกำลังจิตต้องเข้มแข็งแล้วก็มีกำลังฌานที่ที่มากพอถึงจะเห็นในส่วนที่เขาเรียกว่าลึกลงไปละเอียดลงไปอีกนะคะตรงจุดนี้ทีนี้ ทำไม เราจะต้องฝึกให้จิตตั้งมั่น เพื่อให้กำลัง สมถะนะคะหรือกำลังฌานเนี่ยกำลังสมถะเนี่ยมีมากพอที่จะเขาเรียกว่าเกิด ปัญญาในการ เขาเรียกว่าคลาย การตัดนะคะการการกลับมาอยู่ในในฐานที่ตั้งแล้วการคลายก็คือการสลัดคืนสิ่งที่มันเป็น อนิจจังอนัตตาก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณความคิดต่างๆความฟุ้งซ่านต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราจะเห็นมันเกิดเองแล้วมันดับเองนะเมื่อจิตตั้งมั่นอยู่เนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยอันนี้คือน้อยพูดถึงการหลับตาทำสมาธินะคะในระหว่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นความคิดต่างๆที่มันเกิดมันดับมันเกิดมันดับแต่เราไม่ส่งจิตออกนอก แต่เราไม่ส่งจิตออกนอกนะคะเราเราตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจเราตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจแต่มันจะเห็นในสมาธิมันจะเห็นนะคะถ้าจิตตั้งมั่นได้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วสักพักหนึ่งนะคะสักพักหนึ่ง สิ่งที่มันเกิดเองมันดับเองมันจะหายไปแล้วเราก็จะเข้าสู่ถ้าเป็นฌานสี่นะมันมันจะมีความรู้สึก อึดอัดนิดนึงเหมือนเราจะหายใจหายใจไม่ออกนะคะแล้วมันมันก็จะมันจะพรุบเข้าไปเลยมันก็จะเขาเรียกว่ามันจะหลุดเข้าไปเลยนะแล้วในความว่างของฌานสี่มันมันไม่มีสัญญาเกิดขึ้นมันไม่มีความคิดอะไรเกิดขึ้นมันจะมันจะสงบมันเป็นที่เขาเรียกว่า มันเป็นที่ไม่สามารถมีมี เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเข้าไปเลยมันจะว่างแบบแบบเหมือนเหมือนไม่คิดอะไรนะคะทีนี้ตรงจุดนี้แหละที่เป็นจุดที่สำคัญเพราะ ก็จะมี นักปฏิบัติบางคนก็จะติดนะติดในความสงบก็จะรู้ไม่เท่าทัน ความยึดมั่นถือมั่นนะกลายเป็นความยึดมั่นถือมั่นในความสงบเพราะมันสบาย นะเพราะมันสบายแต่สบายแต่ไม่มีปัญญาไม่ใช่ไม่มีปัญญาสบายแต่ปัญญาไม่เขาเรียกว่าปัญญาไม่เกิดนะคะมันเป็นสมถะขั้นสูงมันเป็นเอ่อมันเป็นกำลังฌานเป็นกำลังสติขั้นสูงที่ ไม่ทำให้เกิดปัญญาดังนั้น มันจะอยู่สักพักหนึ่งนะคะก็ไม่รู้ละเวลาเท่าไหร่แล้วจิตก็จะถอยออกมานะจิตก็จะถอยออกมาอยู่ขั้น อุปจารสมาธิทีนี้นะคะ ถ้าเรามีปัญญาเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแม้กระทั่งความสงบเนี่ยก็ไม่เที่ยงนะความสงบมันเกิดมันดับมันเกิดเองมันดับเองอย่างฌานสี่เนี่ยเข้าเองแล้วก็ออกมาเองนะคะแล้วก็มาที่อุปจารสมาธิก็จะกำลังฌานก็จะถอยกำลังสมาธิก็จะถอยออกมานะคะพอเมื่อเรามาอยู่ที่กำลังของอุปจารสมาธิเนี่ย บางคนก็จะมีนิมิตนะคะบางคนก็จะเห็นแสงบางคนก็จะมี เสียงที่มันเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่อยู่ใน ในสมาธิเราให้รู้เฉยๆแค่ดูแค่รู้แต่ไม่ส่งความคิดออกไปไม่ส่งจิตออกนอกนะคะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราส่งจิตออกนอกมันจะเกิด อารมณ์และความรู้สึกสิ่งที่รับรู้เกิดขึ้นมันก็จะคิดตามมันก็จะหลงคิดตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมาธิดังนั้นนะคะการที่เราฝึกให้เรามีกำลังสติที่มากพอเนี่ยจะทำให้จิตตั้งมั่นได้เร็วนะคะทีนี้เมื่อจิตตั้งมั่น ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขานั่นหมายถึงว่าณตอนนั้นเนี่ย มันไม่มีการไปยึดเกาะความคิดต่างๆเพราะว่าใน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  อุเบกขาเวทนาเนี่ยมันจะไม่มีความคิดมันจะไม่มีความรู้สึกถูกไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามไม่มีความคิดไม่มีความรู้สึกมันก็ไม่สุขไม่ทุกข์ มันก็ไม่สุขไม่ทุกข์นะคะเมื่อไม่สุขไม่ทุกข์ อันนั้นมันก็คือพ้นทุกข์แหละ มันก็คือความดับ มันก็คือความดับนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราฝึกให้จิตตั้งมั่นเนี่ยเพื่อไม่ให้มีความคิดไปเกาะสิ่งภายนอกนะไปยึดเกาะสิ่งภายนอกตัดความยึดมั่นถือมั่นอุปทาน ในในความคิดเนี่ยนะคะตัดออกโดยการที่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาเนี่ยนะคะ มันก็ไม่เกิดอารมณ์ มันก็ไม่เกิดความทุกข์ไม่เกิดความสุขมันก็เป็นความดับ นะดังนั้นให้เรา ฝึกให้จิตตั้งมั่นเพื่อไม่ให้จิตไป ยึด เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็จะไม่ทุกข์ไม่สุข นะคะมันก็เป็นความดับนะ ก็พยายามฝึกกันนะคะเพราะว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย แต่ละคนก็ต้องต่อสู้ต่อสู้กับความยึดมั่นถือมั่น ความยึดมั่นถือมั่นในความคิดนะที่เป็นทิฏฐุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในตนเองนะคะบางคนเนี่ย คิดว่าตัวเองรู้นะคะแต่ ไม่รู้ว่าอันนั้นคือสัญญา นะการที่เราจะมีจิตตั้งมั่นเนี่ยมันต้องเกิดจากการปฏิบัตินะคะไม่ใช่ไปจำมามันต้องเกิดจากการเข้าไปเห็นความจริงด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถทำให้เราเห็นได้นอกจากตัวเราเป็นคนปฏิบัติเองลงมือเองทำเองเห็นเองเป็นปัจจตังนะคะแล้วก็บางคนเนี่ย ในช่วงที่เริ่มแรกใหม่ๆก็ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจว่าการทำให้จิตตั้งมั่นเนี้ยมันเป็นอย่างไรเพราะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะบางคนเนี่ยศีลก็ยังไม่พร้อมถ้าศีลไม่พร้อมหรือว่าศีลพร่องเนี่ยนะคะบาปที่เราเคยสร้างไว้เนี่ยมันก็จะ รุมเร้านะคะทำให้จิตเร่าร้อนนะคะจิตก็ไม่สงบนะคะก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะในขณะที่เราฝึกตนเองเนี่ยเราก็ต้องฝึกรักษาศีลไปด้วยนะคะการฝึกรักษาศีลเนี่ยจะทำให้เราไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตนเองความรุ่มร้อนความเร่าร้อนในจิตมันก็จะลดลงนะคะแต่เมื่อเรา เคยทำบาปไปแล้วนะเราก็ไม่ต้องไปนึกถึงมัน เราก็อยู่กับลมหายใจนะคะอยู่กับคำบริกรรมคำบริกรรมพุทโธเนี่ยแหละถ้าเราอยู่กับลมหายใจไม่ได้เราก็ใช้คำคิดเนี่ยกำกับความคิดด้วยการบริกรรมพุทโธนะคะหายใจเข้าพูดหายใจออกโธ ในช่วงแรกๆต้องอาศัยคำบริกรรมพุทโธนะคะเมื่อเราบริกรรมพุทโธแล้วนะคะสักระยะหนึ่งเนี่ย คำบริกรรมพุทโธจะหายไปก็จะเหลือแต่ลมหายใจ นะคะเหมือนที่เขาถ้าถ้าภาษาธรรมก็คือวิตกวิจารหายไปนะก็จะเหลือแต่ปิติสุขเอกคตานะเราต้องฝึกตนเองแบบนี้นะคะทุกคนฝึกได้นะแล้วก็เป็นสิ่งที่สมควรฝึกเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนเพราะว่า ทุกๆคนล้วนอยู่เขาเรียกว่ามีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าถูกความทุกข์ครอบงำถูกความเกิดความแก่ความเจ็บความตายครอบงำนะคะแล้วก็ ยังไงก็ต้องเจอทุกข์นะคะไม่ว่าจะเป็นทุกข์จากการอะไร ความคิดถึงการจากพรากนะการเจ็บป่วย การไม่ได้สิ่งที่ต้องการนะการขัดเคืองใจนะคะความโศกเศร้าร่ำไรรำพันเนี่ยมันจะเจอหมดแหละนะคะแต่ทำอย่างไรเราจะรักษาใจได้โดยที่ใจไม่ทุกข์นะคะ มันมีวิธีการพ้นทุกข์ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่พ้นก็ต้องพ้นตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่และวิธีการนี้แนวทางที่พระพุทธองค์ท่านให้ไว้ก็คืออานาปานสตินะคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัย ทุกชาติทุกเชื้อชาตินะคะสามารถที่จะทำตามคำสอนของพระพุทธองค์ได้ทุกคนนะคะใครที่เข้าถึงเร็วเข้าใจเร็วฝึกตนเองได้เร็ว ก็จะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างปกติสุขและ โลกหน้าไปสู่สุคติได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเลยก็ได้นะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าพลังของจิตตั้งมั่นนะคะจิตตั้งมั่นนี้สามารถทำได้ทุกคนให้เราพยายามฝึกกันนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าหากว่าท่าน ไม่มีเพื่อนในการฝึกอย่างน้อยๆก็มีน้อยที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นกัลยาณมิตร ของท่านอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งสามารถพูดคุยกันได้ภายใต้คลิปนี้นะคะท่านใดที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการฝึกหรือว่ามีคำถามในเรื่องของฌานก็สอบถามมาได้นะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะกรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ